I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of coming like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วครับนะครับตอนนี้ก็เวลาแปดโมงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะออกเดินทางไปพัทยานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับไปอีกแล้วนะครับพัทยาแต่ว่าวันนี้จะดูนะครับว่าผมว่าจะไปหาดบางเตยนะครับแล้วก็มีที่พักอยู่แถวๆศรีราชาเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับไปเลยครับมาเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับนาวโอ้โหง่วงง่วงออกแต่เช้าง่วงไป
หนูตื่นหกโมงหนูมาดูทีวีเลย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลูก
เดี๋ยวเป็ด
ปากพ่อแม่อ่ะไปครับเดี๋ยวเราลงไปทานอาหารเช้ากันนะครับเออเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันเนาะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับนี่รถติดมากเลยครับรถเยอะมากครับรถเยอะมากนะครับนี่ครับเรามากินที่กะเพราเป็ดตุ๋นนะครับกะเพราเป็ดนะครับป่า
เอานาวมีข้าวด้วยนะ มีข้าวด้วยนะ
พร้อมออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตรงนู้นเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ร้อนเลยอ่ะตรงก็สาย
อ่ะนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หาดบางเสร่นะครับ โอ้ยลื่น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  นี่ครับ วันนี้ต่อไมโครโฟนนะครับ ไวเลสนะฮะ นะครับน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะวันนี้นะครับแต่ก็เล่นได้นะครับ น้ำสะอาดนะครับจะมีพวกเศษตะกอนบ้างนะครับ นี่หาดบางเสร่นะ
เย้ โอ้โอ้
เป็นไง ไปน้ำโดดน้ำ โดดน้ำเลย
ยี่โอ้
เออ เราจะเล่นแม่น้ำที่นี่หรือเราไปเล่นสระหรือไง
เล่นน้ำที่นี่
อ่าเหรอลงไปเลย
ไม่ได้หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ๋อต้องกินข้าวก่อนใช่ไหม
ดูนะหนูจะปลาใส่น้ำ
โอ้
อุ้ยโดนแผล
อ่าแล้วตอนเล่นน้ำจะไม่โดนเหรอ
โดน
อ่า อ่ะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หาดบางเสร่นะครับ นะครับหาดนี้ก็ต้องบอกว่า น้ำนะครับไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับก็ พอได้นะครับพอเล่นน้ำได้นะครับแต่คนที่มานะครับมาพักที่หาดบางเสร่นี้นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะมากับครอบครัว นะครับลักษณะที่เราจะมาหาดบางเสร่นะครับก็คือ เอ่อเป็นโต๊ะนะครับตรงที่จอดรถเราเลย นะครับพอจอดรถแล้วนะครับก็จะมีโต๊ะ ให้สำหรับเรานั่งนะครับแล้วก็สั่งอาหารเขาเนาะ นะครับนี่ครับจะให้ดูนะครับ ของทะเลเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ต้องบอกว่าการเล่นน้ำในหาดนี้นะครับก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับก็มีในส่วนของบานาน่าโบ๊ทนะครับเจ็ตสกีต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆนะครับที่มานะครับแต่ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ นะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ใสมากนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับว่ารอบๆเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับก็ ต้องบอกว่า คนเล่นเบาบางนะครับเบาบางส่วนใหญ่ก็มาเอาบรรยากาศของทะเลมากกว่า นะครับมาชมคลื่นชมทะเลนะครับไม่ค่อยเล่นน้ำเท่าไหร่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปรับชมรอบๆหาดเลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นะครับตอนนี้นะครับก็น้ำประมาณนี้นะครับนี่ ไม่ใสมากนะครับ เราไม่ได้เข้ามาในหาดตอนแรกนะครับแปลนนะ ก็วางไว้ที่หาด เอ่อ เตยงามนะครับหาดเตยงามนะครับอยู่ที่การดูแลของนาวินะครับแต่ทีนี้ก็คือกะว่าถ้าเกิดมาที่นี่นะครับหาดบางเสร่นะครับก็มีโต๊ะที่นั่งเป็นส่วนตัวอย่างนี้นะครับนี่ เป็นแต่ที่นะ นะครับมันก็จะสะดวกสบายกว่าเรานะนะครับแต่ว่าน้ำที่นี่ก็ไม่ได้ใสมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีตะกอนมีอะไรบ้าง นะครับเรื่องปกติช่วงนี้นะครับ
โอ้ย
อ่านะครับ
มาขึ้นใหญ่เลย เปียก
ป่ะเราเดินไปดูตรงนู้นดีกว่า เราเดินไปดูนู้นดีกว่า
ไม่น่ากินข้าวเลยเปียกแล้ว
เห็นเป็นไรเลย
เปียกแค่ตรงกางเกงแล้วค่ะ
ป่ะเราเดินไปดูชายหาด
เยี่ยมันโดนแผลหนูไม่แสบนะพออยู่ในน้ำอ่ะแต่ว่าพอขึ้นมาจากตรงน้ำอ่ะ
อ่า
แสบมันเริ่มปวดอ่ะมันมันไม่แสบนะมันปวด
มันปวดเลยเหรอ
ใช่ มือหนูเปียก
อ่ากัดยังไงอ่ะ ตายแล้ว
เปียกนิดเดียว
เลอ ไป
ไปดูตรงนั้นกันไหม
หินหิน
ไป
ไป เราถึงแล้วไปเร็ว
เขาให้ไปนั่งบนโน้นปีนบนนั้นได้ด้วย
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยสีแดง
นั่งไม่ได้หรอก แล้วขึ้นไปนั่งไงอะ
ก็แบบฝึกความวิ่งเร็วไง
หรอไหนอะ
เนี่ยให้วิ่งขึ้น
ทุ่นน่ะเหรอ
ใช่
อันนี้คือทุ่นลอยน้ำลูก
เหรอ
ใช่ ทุ่นลอยน้ำนะคะสีแดงๆนี่ครับ
เจ็บเท้า อะไรอ่ะ พ่อเคยเห็นนี้ไหม
ต้น ยางนา
ที่มัน
ใช่ไหม
โยนแล้ว
ที่มันบินลงมา
ฮะ
ที่มันบินลงมาเวลาคนเขาโยนเพื่อปลูกอ่ะมันจะบินล่อน มันล่อนได้ไงลูก
ใช่มันลั่นได้
เออมันล่อนได้ ไปเราเดินไปดูต่อนะครับไปเรื่อยเลย
ตะโกเตาเตา
ไปนะเราเดินไปถึงวัดเลยไหม
อย่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไปกลับเถอะ
กลับแล้วเหรอ
หมายถึงกลับไปที่นั่ง
กลับบ้านอะนะ
กลับไปที่นั่ง
ฮะ
กลับที่นั่ง
กลับแล้วเหรอ
ที่นั่งขึ้นตรงนี้ดีกว่าตรงเนี้ย
อ้าวแล้วตรงนู้นไม่ขึ้นละ
ไม่ไม่เป็นไรขึ้นตรงนี้ไปเถอะ
อ้าวแล้วเวลานาจะลงนะมันขามันก้าวยาวขนาดนี้จะขึ้นไปได้ไง ฮะ ทำไมไม่ขึ้นตรงนี้มันขึ้นสบายอะ
ไม่เป็นไรหรอก
หักคาเท้าเลยนะนาวเนี่ย
ฮะ
คาเท้าเลยนะ
อะไรเหรอ
หักไง เห็นป่ะ มาเราก็จะขึ้นไปที่
มันก็แข็งแรงอยู่ อุ๊ย
ขึ้นไปดิ ขึ้นไปเร็ว
กลัวหัก
โอ้โหนาวเต็มหน้าพ่อเลย
อะไรอ่ะ
สะบัดทรายมาเต็มหน้าพ่อไง
อ้าว
ไป แข็งแรงอยู่
แต่ไกลอยู่นะ
ฮะ
ไกลอยู่
ก็เดินมาไกลอยู่นะ
เฮ้ย
นายอย่าเดินลัดตรงนี้
ฮะ
มันที่นั่งเขา เดินออกมาด้านนอกนี่ลูก อานาร้องเพลงสิโอ้ทะเลแสนงาม
นี่ดูนะมันจะสวยมาก
ไป เดินต่อ
ไปเถอะ อุ้ยร้อนร้อน
จะถึงยัง
ยังเลยยังมองไม่เจอเลย
ไหนอะ อยู่ตรงใส
เดินมาผิดทางป่ะเนี่ย
อ้าว หรือว่าเราจะลงทางแล้ว
ไม่หรอก
อ่ะเราเปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับ มุมนี้เลยนะครับ ตอนนี้เดินมาสามวันแล้วครับ ยังไม่ถึงที่นั่งอะไร
มุกเก่งจังนะ
มุกอะไรลูก
มุกพ่อ
มุกพ่อเอาไปขาย
โอ้
ได้ไหม
โอ้
<laughs> โอ้คืออะไร เหนื่อยใช่ไหม
หนูเหนื่อยใจกับพ่อ
เหนื่อยใจคือทำไม พ่อพูดตลกเหรอ
เพราะว่าพูดอะไรไม่เข้าใจสักอย่าง
โอ้โห
พี่เพิ่งเขียนน้ำมาแล้ว
เอานาวไปไหนอะ
นาวมะนาวไปไหน เอ้า
ไปไหนอะ
ไปไหน
อะไร เดินไปไหนเมื่อกี้เดินไปไหนถึงแล้วโต๊ะอะเมื่อกี้เดินไปไหน
ไม่รู้
อันนี้อะไรอะอะไรอะ
ไก่คั่วเกลือ
ไก่คั่วเกลือ ต้มยำ ส้มตำนะครับ นี่ อันนี้ผัดชาเหรอ
เอออันนี้
ผัดชา นี่นะครับ ผัดชาทะเล แม่ขยับหน่อย จับนั่นหน่อย อ่า ชาทะเลนะครับ ข้าว
แล้วก็เหลือไข่เจียวอันนี้
เหลือไข่เจียวอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่นะครับ
ไข่เจียวไข่
กับข้าวกลางวันก็มาแล้ว
โอ้ยโหลดจนเต็มอ่ะ
อ่ะ โอเคครับ
เดี๋ยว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 นะอันนี้ให้แม่
แม่อ่ะ อ่ะ ไม่มีที่วางแล้ว
สั่งมาแค่นี้อ่ะอ๋อสั่งมา
สี่ห้าอย่าง
สั่งมาสี่
ก็เหลือไข่เจียวอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะไอเองอ่ะอ่ะแบ่งกันนะแม่
ฮะ นี่ไง
สั่งมาแค่สี่เองนะ
ข้าวนี่ ไข่เจียวอีกอันหนึ่งไงห้า
ไม่ใช่สั่งไอ้นี่มาแค่สี่
ข้าวเหรอ
จาน
อ๋อ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
แม่แบ่งกัน
ไม่มีปัญหา ข้าวเยอะอยู่จานหนึ่งนี่นี่นี่นะครับ
ก็ใช่ก็บอกสั่งจะแบ่งมา
เออ ก็บอกว่าข้าวเยอะอยู่
จาน
รู้รู้รู้
เถอะไป
รู้แล้วจ้า
นั่งไม่ถนัดหรอกเอาไก่อ่ะนะเอากินข้าวนั่งบนอ่ะอืมนั่งล่าง
เหรอ แล้วแต่ นั่งร่าง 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 ถนัดกว่าใช่ไหม
เอานะเอาเลย
แล้วมันแบบ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันเลยนะครับ เอาเอาครับ เรามาดูนะครับ เด็กขยันเรียนนะครับ นี่อยู่ทะเลนะครับ ยัง อะไรนะ อันนี้อะไรนะ คลิป เกม เกมบ้าหรือคลิป
เกม
เป็นเกมอะไร
อันนี้คิดไว้
โอ้คือคิดไว นี่ขนาดมาทะเลแล้วเนี่ย ยังไม่ลืมเรื่องเรียนเลย โห จะเอาเกรดสี่ใช่ไหมเทอมเนี้ย
มันจะมีสอบแยกห้อง
สี่อยู่แล้วป่ะ
โอ้ ต้องขยันไปก่อนใช่ไหม
รู้สี่อยู่แล้ว
เป็นไงมั้งลูก
น้ำทะเลช่วยให้หายเหรอ
หายไปเลยอ่ะขาหายไปเลยขึ้นมาปุ๊บขาหายไปเลยเนี่ย ขาเป็นแผลปุ๊บขาหายไปเลย
เอ้า
ต้องเดินกระเพกกระเพกเงี้ยขาหาย
ว่ามัน เจ็บอยู่นะแต่หนูอดทนได้
ไป ไปเดินมา
เล่นน้ำได้
โดดไปเลย ไม่โดดพ่อผ่านนะ
ไม่
อ้าว นะครับถ้าสูงผู้สูงอายุอาจจะลงบันไดลำบากนิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็ได้เหงื่อ ได้เหงื่อนะครับอากาศร้อนอยู่นะฮะ นะครับอยู่ริมชายเลแต่อากาศร้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปเลยครับ ตอนนี้ ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับ อาจจะไปต่อที่หาดต่อไปนะครับหรือ จะเข้าที่พักเลยนะครับโอเค ไปครับ
Algo en mí cambió al oír tu voz. Algo en mí despertó que estaba dormido. Algo en mí revivió. Pensé que lo había perdido. Contigo se abrió mi corazón. Mi alma cerraba como el frío invierno. A pesar de que fuera florecía el jazmín.